ดินไม่มีรอยเสียบธูปเลย
สาธ
ธูปแบบฮ่องกงไหุม
เรายังไม่ได้เรียบร้อยนะ
ธูปแบบฮ่องกงอ่ะธูป
ก็คือ
เป็นยังไง
ใหญ่ๆ
คร่าวๆไว้แบบนี้
ไม่เราอยากให้ปริมาณธูปมันเยอะไง เราต้อง
ก็จะ
จุด แต่ว่า
ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ส่วนมากมันจะมีกลิ่นธูปนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเทวดาอารักษ์หรืออะไร
ข้างบนก็จะ ตรงนี้จะตกแต่ง
ต้องการกลิ่นธูป
มาดูกัน
ธูปนะมันหมดเลยหรือว่าอันสั้นเลย
นี่ก็ซื้อมาอันไหนสั่นกับจุดแต่เบิดก็ได้
ไม่ได้
จุดได้เรื่อยๆจุดจนหมดแล้ว
หมายความว่าอันสั้นก็เหลือน้อยแล้วนะ
ถ้ามันเกลี้ยงก็ซื้อมา
คร่าวๆไว้แบบนี้
บอกเขาก็จะไปซื้อมา
ป้า หยิบไปด้วยมัน
ก็จะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างบนก็จะ
เห็นถุงเงี้ยไม่ใช่ได้น้อยนะมันเยอะอยู่เพราะมันมีอยู่นะค่
ตรงนี้จะตกแต่งนะทุกคนเดี๋ยวก็มาดูกัน
อยเคยซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้อยู่
อันไหน
ไอ้ใบพวงเงินโพทองเนี่ย
มีอยู่เก็บไปเก็บมา
ที่มาทำต้นกันตอนนั้นไง
ด้านหน้า
มันมีอยู่นะว่าเขาซื้อมาเขาไม่ได้ใช้ก็
ตรงนี้ ฝากไว้สามเหลี่ยมเนี้ย
ที่ตอนนั้นเอามาทำต้นกันอ่ะเหลือเยอะอยู่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอยู่ร้านป้าคำใสหรือเปล่า
เราก็จะตกแต่ง ประมาณสักสองสามชั้นนะหมายถึงว่า ชั้นนี้หมายถึงลวดลายก็จะแต่ง
หามา
แต่ว่าให้ตีมุมไว้ตรงกลาง องค์ปู่เลย ตรงนี้ เราจะตกแต่งอะไรเดี๋ยวก็
อันนี้มันขนาดน่าจะขนาด7
ต่อไปจะ
น่าจะขนาด7 เซน
มาแบบแนวนี้
อืม
ทางผ่านนี่แหละ
ด้านหน้าทำยังไงไม่ให้เป็นรูด้านๆ
ก็จะไปเที่ยวต่อนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ปลอดภัยค่ะแม่
นะคุณป้า
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะพ่อ อัน
เดี๋ยวสิมามือนั่นละ
ค่ะหอผ้ากับสีห้องจักหน่อยเพราะว่า <laughs> หมองนางทำงาน ค่ะอยู่ดีไม่แห้งค่ะอยู่ดีไม่แห้ง
ค่ะ
วันบวงสรวง10 ธันวากับมาได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ มาช่วงจังหวะแดดพอดี มันหนาวอยู่แต่แดดพอแดดออกมันก็แดดร้อน พี่ก็จะเดินทางไปเที่ยวต่อนะคะ
ไปกล่องม่วง
แดดเริ่มแล้วแดดเริ่มแล้ว สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนบ่ายนะคะ รื้อเสร็จแล้วนะคะป้าก็จะคุม
เนี่ยไม่ถึง
ทำยังไง
อืม
ว่าจะให้มันซ้อนกันมากน้อยขนาดไหน
ให้มันประกบกันแล้วก็ลวดมัด แล้วก็ตัด
เราก็จะไปตัดเลย จะเอาไปแตกก่อนแล้วเราก็ไปตัดเลย
ใช่ เราต้องมัดให้มัน ประมาณนี้เราก็
จีก็เดินทางปลอดภัยจ้า
ต้องตัด แต่ประมาณนี้
ใช้ลวด
ฟางมีเชือกฟางไหม
เอาลวดนั่นแหละป้า
ลวดมัดสิ
มาลวด
ลวดนั่นแหละมาตัดเลย
เอามันขาดเหรอ ขาดไหม
ไม่มันมัดพูดผิด มัดอ่ะใช้ลวดมัดเลย
ลวดมันจะไม่เปลืองไปเหรอเอาฟางอ่ะ เชือกฟางมา
ฟังก็มองเห็น
มองเห็นแล้วเชือกฟางไงฉีกอะไรชิ้นก็มัดได้
ถ้าลวดมันจะมองไม่เห็น
มีเชือกฟางมีไหมนั่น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 เอามา ตรงเศษตรงต้นไม้อย่างเงี้ยไปได้อันนี้มันใช้กับนี่ดีกว่า เราไม่รู้ต้องตัดประมาณเท่าไหร่แล้วก็วัดตัด แล้วก็มัดไปทองไปทองใส่ง่ายถ้าเรามัดไปแล้วมันจะมัดไม่ยาก ต้องบางก็มัดได้ ก็มีเก้าอี้มาเองไม่ยาก ไม่เป็นไรแล้วก็ ความยาวมันเท่ากันใช่ไหมความกว้างระหว่างนี้มันไม่เท่ากันนะไม่เท่าไม่เท่าปลายมันเล็กกว่า
เท่ากัน อ๋อข้างบนมันจะเล็กกว่าข้างล่าง ค่อยว่าใช้เป็นไม่แบบนี้ได้
ไม่จะเอาอะไรตัดเอาครีมตัดหรือเอาอะไรตัด
แค่สองข้าง
ไม่รู้ว่าใครตัดไว้แล้ว
ปุ๊บ
เอามานิดเดียวค่อยเอามามัดเป็นรอยเฉยๆ
ไม่เอาเยอะบ่
โอ้ยบอ
เอามาเล็กเอามาเล็ก
เอามาให้มัดพอดีเป็นรอยว่าต้องตัดตรงนี้ตรงนี้อะไรแถวนี้แถวนี้อะไรอย่างเงี้ย มาดิ
ผู้ไปหา ผู้ไปหาอันตัดเล็กอยู่
ให้มัดให้มันเป็นนั่นเฉย
มัด
ๆไม่ต้องร้อนแสงไหมไม่ร้อนนะ
มัดโพเงินนะคะ โพทองนะคะ เดี๋ยวจะเอาไป ใส่ต้น
มัดได้เป็นตัวอย่างแน่เลย
อ้าว ลวดหมดแล้ว โยดมาในบ้าน นี่อยู่นี่ไหม
ลวดตัวที่อยู่ไอ้ร้านเตี๋ยวมันยาวมันเส้นใหญ่กว่านี้ไหมหรือยังไง
อันน้อยๆนั่นแหละน่ะ
เส้นใหญ่กว่า ตอนก็ วันนี้คืองานในร่ม
งานในร่มงานเบาๆ
กลางวันเนี่ยร้อนทำงานในร่ม
สบายๆนะคะ
งานในร่ม ก็สลับกันไปสลับกันมานะตัดประมาณ
แต่ว่ามันต้องหา
นี้นะมัดนี่นะ
ครีมตัดลวด
เพราะยังดึงไม่ตึงมัดนี่ก็ได้
อ้าว
ตรงนี้คือเราต้องตัดลวด
อ้าวมันสองอันนี้นาโอ้ย
เป็น ชิ้นๆตัดออกเป็นชิ้นๆแล้วก็ อันนี้มัดให้เป็นรอยรู้ว่าต้องตัดประมาณนี้
ขนาด ไม่ใช่ก้นเข็มยังหายากนะนี่
แน่นมาก ฟางแล้วก็ประหยัดทุกคนเส้นหนึ่งเราฉีกได้เยอะ ทางไหนวะเนี่ย ดิ้ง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  ไม่เจอ
แล้วเราก็จะไปใส่ต้นไม้นะคะ
มาไปใช่ไหม ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ
แล้วก็ผ่านเราเรียงอีกรอบหนึ่ง
เล็งก็เลย เพื่อนสีตาแต่ก็มันเหมือนประมาณสองตานี่แหละมันตาเดียว
แล้วก็เอาอันเนี้ยเป็นซ้ายของซ้ายขวา
ได้
ได้สองตอน
ของสองก็พับไปเลย เอามาพับก่อนไหม
ใช่
เอาพับ
นี่ออกมาพับข้างนอก ตาลาย
ตาลาย อันไหนเป็นตาข่ายอันไหนเป็นของจริงของปลอม มันลวงตาไป
มันหลวงตา มันจะจับว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อันนี้สี่มาสองอันสองอันอ้าว
มาแล้ว
พับทหารมาแล้ว
โอ
กับข้าว้มาแล้ว
กับข้าวมาแล้ว
ต้มไข่ อาหารชั้น
อาหารง่ายๆของคนไทย
สุดยอดเราคือต้มไข่
แล้วก็ชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สองอะตรงนี้ ฝั่งนี้มันล่ม
ต้มไข่ไข่ต้ม ป้าก็จะมัดนะคะ
อ้าวแม่ลูกเขาเข้าครัวด้วยกันเหรอเนี่ย
ตรงซุ้มหัวใจนะคะ
แน่
ลูกไม่ใช่แม่จะใช้ใคร มันตาลายเห็นอันนี้มันตาลายอ่อนดิ ไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหน
ทอดปลาหมึกปลาริวกิว
ดึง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 
นี่ นี่แหละเล่นเอาทีหลัง
เดี๋ยวตอนตัดเรียงอีกรอบนึง
จากปุ๊
เอ้ยอันไปไม่เห็น
ไปหาก็ไม่เห็น
ทำไมมีน้ำ
ร้อยได้ละสองชิ้น อันนี้ไฟข้างบนได้ชิ้นหนึ่งมันก็ดาว
ประมาณนั้นประมาณชิ้นหนึ่ง แสดงว่าต้องใช้ประมาณ8ชิ้นนะ
มีสองม้วน
เอาแอนที่นั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋อ อาจจะ6ชิ้นหรือ8ชิ้นนี่แหละ
กินข้าวพี่แอนไม่กินข้าวของเขาเหรอ
ฮะเอาก็นั่งแจมแล้วแต่ที่
อ่ะ
เออนั่งมาดีก็ได้
นี่นะครับ เตรียมที่จะตัดแล้วนะฮะ
เออ
เดี๋ยวก็จะไปมัดนะฮะพอมัดเสร็จปุ๊บก็ประดับต้นใบเงินใบทองนะครับ นี่เราวัดพื้นที่เอาไว้ก่อนนะฮะ
โอเคนี่ก่อนแล้ว
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เป็นไรต่อเลย
เอาเลยป่ะ
กินข้าว ตุ้มโฮมยามบ่าย
มามา เพื่อนยังไม่ได้กินข้าวมาสิ
โฮมยามบ่ายแม่ดาไปกินก่อนเพื่อนเลย
ยังไงสับปะรดนั่น
ไปกินน้ำไปชามะนาวไอแอนจน
บอก
มันอิ่ม ทางนี้ไม่ย้อนแสงทางนี้นะบอก ทางนี้มันไม่ย้อนแสง
วันก่อนกินข้าวข้างศาลาวันนี้กินข้าว
ทางไหนมันย้อนแสง
อยากไปได้ทุก
ข้างแม่โซ
ข้
ที่
ข้างแม่โสระพี
างแม่โสระพี
อันนี้กินข้าวที่สวนดอกไม้
ขยับไปได้ทุกที่
ทำงานตรงไหนกินตรงนั้น
นี่ สวนดอกไม้สวยเลย
น่ารักมากดู
มันแก้วไปเลยอันนี้
ตำถั่วน่ารักมาก
จงเขาประเต็นเมื่อเช้านี่ค่ะ
ซ้อนหนึ่ง
น้อยคงกินน้อยนะเนาะไม่กินหลายแล้วซ้ำนี่นะ
แกงไตปลาก็ขนมจีนมันหายไปไหนนี่
ก็กินมีอยู่นะถ้วยหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เอ้าที่คาดผมค่อยมันไปไหนนี่
ได้ไหม
มันหายไปตอนไหนผมยิ่งน้อยๆอยู่
ไม่เห็น
หรือว่าลวก โอ้เสียของเลยลวกใหม่ๆลวกมาแล้วก็ มาเลยจัดการเลยอ่ะ ทีนี้ลวกกินมากินได้อยู่ลวกใหม่อ่ะ มันจะนิ่ม นี่ก็ขั้นจะบุหลงก็เสียดาย
เดี๋ยวมา
นี่แหละ ไข่ต้มเขาเรียกว่าไอ้
มา เสือ
ไข่ต้มอร่อย
แค่อินบัง
ที่ขายในเซเว่นนะเขาเรียกไข่ต้มอะไรนะ
อิ่มแล้วเหรอ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว ให้เสือนะ
ไข่ต้มอะไรที่ขายในเซเว่นนะ
ไข่ต้มมินน้อยเหรอ
ที่มินน้อยชอบอ่ะ ลืมชื่อแล้ว
วันนี้ก็ตุ้มโฮมตรงข้างแม่โสระพี FC
กินด้วยกันประจำเลยลืมชื่อ
ไข่อะไรไข่พวก
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไข่ออนเซ็น
แฟน
ออนเซน
ไข่ออนเซน
ไข่ออนเซ็น
นี่แหละ
อืม ไข่ออนเซ็นน้องมันเนาะ
ของโปรดและลิสาไข่ต้มออนเซน
ไม่ใช่ออนเซนเหรออันนี้เนี่ยเขาบอกออนเซนมันจะ
อืม
น่ากินกว่านี้นะออนเซนน่ะ
อันนี้เอาใจคนต้มเลย
อันนี้ไข่ออซอ
ขอทอดมันอันหนึ่ง
พูดให้ดูดี
อันนี้น่ะ
ป้าไทยบ้าน
ไข่ออซอ
ทอดมันอันหนึ่งเราชอบกินทอดมันมัน
คือว่ามันสุกนะ อ๋อเลย
แกงไตปลาน่ะอร่อย
อร่อยมาก
น้ำมันขนมจีนเนี่ย
เข้มข้นมาก
เขาซื้อวานเขาซื้อมา1,000อ่ะ ใช่ไหม กระปุกละร้อยเนาะ น่าพอดีซื้อมากเลยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
คือแต่ตัวเห็นป้ายอ้าวของเอกชัย
สวัสดีค่ะ
อร่อย